ขอกลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมฟิโนในช่อง FINO One นะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ใน map JoJo map หนึ่งนะครับ ที่มันไม่ใช่ JoJo อ่ะ อ่านเลยผมอ่านไม่ออกนะ <laughs> อังเค เซิร์ฟ วี ไอ พี ฟรีนะทุกคน นี่ ผมปิดเสียงไว้นะ เพราะว่ากลัวเพลงมันติดลิขสิทธิ์ โอเค ตอนนี้ โอเค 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 เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว คือเซิร์ฟ วี ไอ พี ฟรีสามารถเข้าไปเอากันได้ เอ มันเล่นในมือถือได้นะทุกคน ผมก็เลยเล่น คลิกใช่ไหมกินการเก็บ อันนี้ไว้ทำอะไร เงินใช่ไหมโอเค ไอของพวกนี้ต้องเก็บหรือคลิกวะ คลิกใช่ไหมอ่าโอเค เก็บเงินปุ๊บ เฮ้ย อะไร อะไรใหญ่ๆไม่รู้ โอ้โห แค่เข้าเซิร์ฟวีนะ เดี๋ยวดูก่อน เอฟเฟกต์ปรับหมดแล้วไงเออเออ มาดูของกัน มาซุม stand ดูสิเราจะได้อะไร ข้างหน้าเราคืออะไร ตัว Q น่าจะเป็นการเปิด stand ตัวอะไร สกี้ฟิงเกอร์ไหม ใช่ไหม โอ้ไม่ ไม่ ติดอยู่ในหน้านี้ ปิด อ่ะ สกี้ฟิงเกอร์จริงๆด้วย ผมเพิ่งเข้ามาเล่น เพราะฉะนั้น จะมาบ่นผมไม่ได้นะว่าผมเล่นไม่เป็น โอเค ก็ผมเพิ่งมาเล่นนี่ มาลอง skill มี dummy แถวนี้ไหม เพิ่งเข้ามานะเว้ย โอ้โห ของดีเต็มเลย นี่ อันนี้ใช่ backpack ใช่ไหมโอเค backpack สมุดอันนี้ไม่รู้ใช้ทำตัวอะไรได้ save ไว้ ใครรู้ก็คอมเมนต์นะ จัดของแป๊บ อันนี้แวมไพร์แมสใหม่ แล้วก็กาฟุตใหม่ อันนี้กระดูกอะไรวะ หือ อ่ะ ปึ๊บ อันนี้อะไร สมุดใช่ไหมสมุด โอเค อ่ะเก็บปุ๊บ โอเค กระเป๋าอย่างชีพอะครับพี่น้อง ผมก็รู้เกี่ยวกับแมปนิดนิดหนึ่งนะ อันนี้เป็นร้านค้า มันจะขายของนิด ให้เราเดินเข้าไป นี่ คุยกับมัน นู่นนี่นั่น มันจะมีของของขาย ซึ่งผมจะไม่ซื้อจากมันเด็ดขาด แล้วก็กดออกไม่ได้ด้วย <laughs> ฆ่าตัวตายเลย โอเค เราจะมารีวิว stand ตัวนี้กันก่อนไหม ถ้าเรารู้ว่า dummy มันอยู่ไหนนะ A skill Z เป็น โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอ้ ของเดย์เกิดเต็มเลย อ๋อเจอละ dummy มาลองต่อยปกติ อ่าไม่มี damage ไง หืม ไม่รู้อะ skill E ต่อยรัว อ่าหมัดหนักแน่ เออ C กลิ้ง Z ก็ ของผมเป็นการแบบ พุ่ง พุ่งแบบไกลโคตรเอ้ยไม่ใช่ แบบเร็วแบบโคตรเลยน่ะ โอ้โห ตอนนี้ดีน่าจะใช้ในการเดินทาง เฮ้ย รีเปอร์สินะ เก็บเจ้าเคียวนี่ไว้ดีกว่า ฉันคิดว่า เอ๊ะ แป๊บนึง อันนี้หมวกโจทาโร่ไม่เอา อันนี้น่าจะเป็นเคียว โอเค ไว้ทำตัวอะไรก็ไม่รู้เก็บแล้วกัน เก็บ คือที่เก็บของอย่างเยอะเลย เพิ่งเข้ามาเล่นเลยนะเว้ย ของดีเกิดเต็มเลยเนี่ย อันนี้กบใช่ไหมเอาไว้ทำคิมคิมสัน อ้าว มันใช้กับตัวนี้ได้ตั้งแต่ตอนไหนวะ เดินไม่ได้ด้วย ถ้ามันใช้ได้นะ จะแบบแปลกใจแบบโคตรเลย เมื่อไหร่จะใช้เสร็จ ปิด ปิด เออ เก็บฟอก แค่นี้เราก็ไม่สามารถ เอากดอะไรเนี่ย คือ เอาจริงดิ เพิ่งเขามาเล่นแมปนี้นะ เนี่ยแหละ ใช่ธนูใช่ไหมธนูปกติ ธนูอะไรเกิดเพี้ยนผ่าน เก็บ เก็บซะ เราคิดเราอยู่กับสแตนนี่มานานแล้ว กินมันเข้าไปเลยโนกะกะฟุตอะ ฮึโอ้โห คลิปนี้ของกดโคตรเยอะเลย งั้นเราจะลอง โอ้โห อันนี้หนักกว่าอีก แปลกมาก อันนี้อะไร ลูกกลมๆหืม เป็นลูกตา เฮ้ย ตัวอะไรวะ เฮ้ย กลายเป็นดีโอ โอ้โห โอ้โห ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์ไหม ของเกิดเต็มเลยเว้ย ไอ้กบกระโดดได้จริงๆ เงี้ย จี โพส โอเค save stand อยู่ไหนวะ อ่า save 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 ไม่มี save stand งั้นเหรอ ถ้าเกมนี้มีที่ save stand หน่อยนึงนะ เฮ้ย เจอ arrow อะไรแปลกๆ เก็บ เก็บ arrow แปลกๆนั่นซะ โอ้โห เกมนี้มันเกมอะไรวะเนี่ย ไม่กี่วินาทีของเกิดอะ หล่ออยู่ครับน้องๆ เกมเนี้ย map เนี้ย อย่างดี อ่า โมคุโจจูทาโร่ ไม่เอา เราไม่ใช้ มันใช้กับตัวอะไร <laughs> อยากรู้เหมือนกัน อันนี้อะไร เงินใช่ไหม เก็บ นี่ ธนูเก็บไว้ ไม่รู้มันแทงตอนที่เราไม่มี stand ใช่ไหม มั้ง มั้งเรามีอยู่ในตัวอยู่หนึ่งอันใช่ไหม นี่ โอเค เราต้องลาจากจาก ดีโอภาคแปดแล้วนะ เอ้ย <coughs> ภาคเจ็ดนี่นะ เราจะลองมาแทงกันดูนะ ไออันเนี้ย แทงไม่ได้ไง โอเค อันนี้แทงไม่ได้ Nice อืม ใครรู้ว่า Stand ตัวไหนทำยังไงก็บอกผมได้นะ ผมอยากได้ Stand แบบดีๆ อีกแล้ว เกมนี้เป็นเกมอะไรฟะเนี่ย เก็บให้หมดเลย เอาของไปขายได้นะ คงรวยอ่ะ <laughs> โอเค แทงเข้าไปลึกๆกลางหัวใจของฟิโน่ มาดูสิ Stand อะไร clean clean ร้อยเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย เฮ้ย อะไร อะไรวะ เด็กเขียว คองเดย์ <laughs> Green baby Green baby epic มามามา นี้ ไม่รู้ทำกับตัวอะไรได้ แต่ที่รู้ๆ save ไว้แม่มเลย clean โอ้โห มันดูแบบโหดโคตรๆ ส่วนตัวผมคิดว่า clean เป็น Stand ที่โคตรกาก ใครคิดว่า clean เทพบ้าง คอมเมนต์ ใต้คลิป อือหือ ตาย เย่ น่ะ โอเค เราจะมาสุ่ม Stand ครั้งหน้านะทุกคน ใครอยากให้ผมเล่นแบบนี้ก็บอกกันได้เด้อ ใครอยากให้ผมทำตัวนู้นตัวนี้ก็คอมเมนต์มาได้ เพราะว่าผมมีเซิร์ฟวี เอฟ เค ไม่กี่นาทีของก็เกิดแล้วทุกคน เนี่ย ของดี <laughs> กระดูกอะไรวะ โอ้โห ไอ้มีด มีดไว้ทำคาร่าปะ อันเนี้ย มีด เฮ้ย เอามีดมาแทงตัวเอง อะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย โพโพกาย มาว่ะ เกมนี้มีโพโพกาย คิดดู โพโพกายอ่ะ พี่น้อง คิดดู แมปอื่นหาโพโพกายโคตรยากเลยอะ ตอนแรกผมก็นึกว่าเอามาทำคาร่า <laughs> เอ สุ่ม stand ก็คลิปหน้านะทุกคน ใครอยากให้ผมสุ่ม stand ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ของ drop อย่างเยอะเลยพี่น้องนะ เซิร์ฟวีของผมก็ เอ เอฟ เค ไม่กี่นาทีของก็เกิดเต็ม แบบเยอะมาก โอ้ตรงนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห เก็บไปขายได้เลยนะเนี่ย เออเออเก็บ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  เก็บให้หมด ไอเหรียญนี่ใช้ทำอะไรก็ไม่รู้ อันนี้เงินใช่ไหมอืมใช่เลย อันนี้ นี่ อันนี้ใช้ทำอะไร ไม่รู้ save ไปดีกว่า nice คิดว่าโปรแกรมน่าจะโหดดีนะ ก็ เอ เอฟ เค ไม่กี่นาทีของก็เกิดแล้วนะ ไม่ต้องเข้าไปเล่นในเซิร์ฟแบบออนไลน์ให้เสียเวลา มีแบบเซิร์ฟ วี ไอ พี ฟรี ใครอยากได้ก็นั่นแหละ คือพวกกายไม่มี skill อื่นเลยใช่ไหม
お前がどう動くか全て見える。
ไม่ไม่ไม่มีเพลง คือความสามารถของคิมคิมสันงั้นเหรอ โอ้โห ใช่ผมพกายจริงไหมเนี่ย J ไม่มี H H พุ่งไปด้านหน้าต่อย F ต่อยพื้น U V T T อะไรก็ไม่รู้ Z พุ่งเหมือนเดิม โอ้โห โอ้โห R หมัดหนัก E นี่ก็หมัดหนัก โอ้ดราก้อนบอลดราก้อนบอลผมอยากได้ ทุกคนวันนี้ได้หลายอย่างเลยนะ ได้ทั้งโพโพไก นู่นนี่นั่นใช้เลย ฉันต้องกลายเป็นซุปเปอร์ไซย่ายากฮ่อเอาหัวล้านจึงจึงโกคูใส่แว่นเคยเห็นปะฮึม <laughs> ขำเลยโกคูใส่แว่น เก็บให้หมด เก็บแหลกนี่กระดูกเอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้ ว่าแต่กระดูกมันไว้ทำแซนหรือเปล่า แต่แมปนี้ก็มีแซนนะ โอเค เราจะมัน โอ้โห วาร์ปก็ได้นี่ ใช้ได้ใช้ได้แมปเนี้ย อือหือ โอ้โห Nice ของ drop เต็มเลย ไอ้ลูกกระตานี่ไว้ทำดีโอเก็บ อืม อยากรู้จริงๆ ถ้าเอาไปเกลียนคนจะเกิดอะไรขึ้น โกคูถือมีด กระดูก โกคูฆ่าคน มา save มีด ปุ๊บ save เสร็จปุ๊บ ลองมา skill ใส่เจ้า dummy damage แปด E ไม่ไม่ damage เจ็ด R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  สาม สามห้า C กลิ้งหรือเปล่า ไม่มี C Z เป็นการวาร์ป <laughs> J H บอลเก่งเกีย ยาก เอาลูกบอลไม่เห็นมีเลย โอ้ โอ้โห โอ้ บอลเก่งเกีย นี่แหละทุกคนความโหด F U T ต่อย อ๋อ เป็นการล็อกศัตรู ล็อกศัตรู B X N N ใหญ่ ใหญ่ อือหือ โอเค G ปิดเพลงทันที V ไม่มี อู้หู ใครรู้สเตน ใครรู้ที่ save state ก็บอกผมได้เนอะ แต่ผมจะใช้ตัวนี้แหละ เฮ้ไปเกลียนคน ใช้ท่าฮาวินฮาวินห้าใส่ <laughs> อังไฉ ใครรู้วิธีใช้ ไอ้ของเนี่ย ไอ้กระดูกพวกเนี้ย ไอ้เด็กด้วย ไอ้เด็กเขียวเนี่ย ไว้ทำซีมูน ซีมูน แล้วซีมูนหายังไง เอ้ยไม่ใช่ แล้วไวสเนคหายังไง <laughs> งงงงงง เฮ้ย มันวาร์ปได้ใช่ไหมโกคูอ่ะ มันก็ไม่ได้วาร์ปไกลนี่ นี่ ประมาณเท่านี้ อืม อะไรก็ไม่รู้ เก็บให้หมด อือ โอ้โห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  ไอแอนเทแท่งที่มันยืดออกมาเนี่ยคืออะไร เนี่ยหาแป๊บเดียวก็เจอดราก้อนบอลแล้วทุกคน คิดดู แบบเท่มากเลย โอ้โห ผมขอเคลียร์ของแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจบคลิป เคลียร์ของให้หมดเลย save stand save ตรงไหนวะ มามา save stand ไม่มีไง ไม่มีทุกคน ตอนนี้เราไม่มี ลุงนี่เก็บดราก้อนบอลไซตามะ วันพาน กล้องถ่ายรูป โอ้โห ทำไซตามะแม่งเลย <laughs> ก็คูแล้วต้องเลยเจอกันแล้วนะ